สวยเกินบรรยาย เเฟนคลับตะลึงเมื่อแอฟ ทักษอรใส่ชุดเจ้าสาวอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นทั้งคุณแม่ที่สวยและเก่งแถมก็วางตัวดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่ของน้องปีใหม่ และแน่นอนค่ะว่านอกจากความสวยความน่ารักแล้วกิริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวานแฝงไปด้วยความเข้มแข็งในแบบฉบับของเธอ และล่าสุดแอฟ ทักษอรก็ทำให้บรรดาแฟนคลับถึงกับตะลึงอีกครั้งเลยล่ะค่ะ เมื่อเธอนั้นลุกขึ้นมาแต่งชุดเจ้าสาวอีกครั้ง โดยงานนี้เป็นงานอีเวนต์แรกหลังจากที่ประกาศคลายล็อกดาวน์จัดขึ้นที่เซ็นทรัลชิดลมนั่นเองค่ะ หลังจากที่ภาพดังกล่าวนั้นได้โพสต์ลงไปนั้นแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายเลยล่ะค่ะ เรียกได้เลยค่ะว่าลุคเนี้ยสวยกระชากใจอีกแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ